สวัสดีค่ะ วันนี้มีมาร์คตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะ คือนี่เลย Volle sella mask นะคะ มาร์คผิวบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ ตรงนี้1ซองประกอบด้วย1แผ่น ทางเราซื้อตุนไว้หลายๆซองเลยค่ะ เนื่องจากน้องเขาใช้ดีมาก คือคุณสมบัติของน้องคนนี้นะคะ ก็คือ1เลยฟื้นฟูผิวจากแสงแดดตรงนี้คือชอบมากเลยค่ะ วันหนึ่งเราคิดว่าตัวเราโดนแดดค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของยกกระชับใบหน้าด้วยนะคะ คืออายุเยอะแล้วอ่ะมันก็ต้องมีการบำรุงเนาะ ใช่ ตัวนี้คิดว่าตอบโจทย์มากเลย แล้วก็ช่วยในเรื่องของฟื้นฟูบำรุงผิวหน้านะคะ ให้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนการใช้ง่ายเลยค่ะ คือเราอะต้องล้างหน้าก่อน คือเตรียมผิวหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าให้เรียบร้อย พอเสร็จนี่เราก็สามารถแกะออกมาได้เลย แผ่นมาร์คของน้องเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ แกะออกมาได้เลยค่ะ แล้วก็คลี่ออกมานะคะ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ คิดว่าต้องลองซื้อมาเก็บไว้แล้วล่ะ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ พอเสร็จเราก็แปะเข้าไปทั่วหน้าเลยค่ะ แปะไปได้เลย อย่างนี้ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ไม่ต้องห่วงเลยตัวเนี้ย คือน้องจะดีในเรื่องของบำรุงผิวหน้าจริงๆ หน้าก็รู้สึกแบบเนียนนิ่มด้วยอะ นี่เลย มาร์คทิ้งไว้แล้วก็ถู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 แบบนี้ให้มันทั่วใบหน้า สบายจัง ถูแบบนี้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้เลย 20-30 นาที ระหว่างนั้นก็มีการนวดๆไปด้วยนะคะ ตรงนี้นิดนึงนิดนึงให้มันรู้สึกแบบซึมเข้าผิวเรา ตรงไหนที่คิดว่ารูขุมขนกว้างอะค่ะ อย่างตรงนี้ใช่ไหมเราก็นวดนวดนวด ให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะ พอเสร็จค่ะ หลังจาก 20-30 นาทีแล้วเราก็ดึงแผ่นมาร์กออกนะคะ ดึงแผ่นมาร์กออก ตัวเราอ่ะจะมี trick ในการมาร์กหน้านิดนึง ในเมื่อหน้าเราจะตึงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีการตรงคอค่ะ ก็ต้องรู้สึก ให้มันตึงชุ่มชื่นไปด้วยกันนะคะ ให้เหมือนกับหน้านิดนึง แล้วก็ใช้ชโลมเข้าไปเลยค่ะ อย่างนี้เรียบร้อย ถ้าหากใครสนใจนะคะ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ แผ่นหนึ่งราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยค่ะ คุณภาพก็ดีขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย